สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map Grow a Garden นั่นเองท่านผู้ชมซึ่ง map Grow a Garden เนี่ยจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วซึ่งเป็นอัปเดตเกี่ยวกับผึ้งนั่นเองคือเหมือนว่าเจ้านกฮูกเนี่ยจะไปจริงๆแล้วนะ คือนายจะไปจริงๆแล้วเหรอ <laughs> คืออยู่ด้วยกันมา3สัปดาห์เลยนะเจ้านกฮูกนายจะบินกลับบ้านไปได้จริงๆเหรอคือมาอยู่กันก่อนคือยังไม่ได้แรคคูนเลยไม่ใช่อะไร3สัปดาห์ที่เล่นมาเนี่ยผมไม่เคยได้แรคคูนเลยท่านผู้ชมจากรหัสนี้นะรหัสนี้เนี่ยผมไม่เคยได้แรคคูนเลยแต่ว่าอีกรหัสหนึ่งเนี่ยผมได้แรคคูนไปแล้วนั่นเองแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยมันไม่ได้จริงๆคือโอ้โห เติมไปก็เยอะนะแต่ว่าไม่ได้อะ5ฟองนี้5ฟองนี้ อันนี้แหละจะต้องให้แรคคูนมากับผม แรคคูนไหมล่ะ <laughs> แรคคูนไหมล่ะ แรคคูนไหมไม่ใช่คือเอาสัตว์เลี้ยงเต็มแล้วเอาเป็นว่า ต้องเอาสัตว์เลี้ยงไปขายสักหน่อยเอาขายตรงนี้ได้ไหมสัตว์เลี้ยงI want to sell this ขายได้ไหม โอ้ขายได้ คือขายตัวนี้ได้แล้วก็เหมือนว่า เราเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งนะ โอเคและในตอนนี้เนี่ยผมขายไปหมดแล้วท่านผู้ชมแล้วเหมือนว่าจะเข้าสู่ Blood Moon แล้วเอาเป็นว่าเราเนี่ยมาดูร้านค้า Blood Moon สักหน่อยคือไม่แน่ใจว่าร้านค้า Blood Moon เนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่านะแต่เหมือนว่าน่าจะยังอยู่ผมคิดว่านะไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมอันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเลยอะคืออยากได้กล่องนี้ คือผมแทบไม่ได้กล่องนี้เลยท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเราเนี่ยกลับเอามาสักหน่อยกลับมาเปิดไข่เพิ่มสักนิดนึงคือมีเหลืออยู่ประมาณ3ฟองเปิดได้ไหมนี่ เปิดหมด3ฟองไหมนี่และคูณ และคูณ กลมและคูณ และคูณ <laughs> และคูณไม่มาสักทีเอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยก่อนที่นกฮูกเนี่ยจะบินกลับบ้านแล้วก็เจ้าผึ้งเนี่ยจะมาท่านผู้ชมผมขอบอกรายละเอียดก่อนแล้วกันนะว่าในอัปเดตผึ้งเนี่ยเหมือนว่าอัปเดตผึ้งเนี่ยจะเหมือนกับอัปเดตนกฮูกเลยท่านผู้ชมให้เราเนี่ยเอาในส่วนของผลไม้เนี่ยมาให้แต่ว่าจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือมันจะมีค่าเงินใหม่เข้ามาซึ่งค่าเงินใหม่เนี่ยมันจะเป็นค่าเงินที่เอาไว้สำหรับแลกของกับเจ้าผึ้งนั่นเองท่านผู้ชมและผมคิดว่าน่าจะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงมาใหม่นั่นก็คือเจ้าผึ้งนั่นแหละ <laughs> คือเจ้าผึ้งเนี่ยน่าจะมาใหม่ด้วยนะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าสัตว์เลี้ยงใหม่เนี่ยจะทำอะไรได้แล้วก็พืชใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บผลไม้เอาไปให้กับเจ้านกฮูกกันก่อนอื่นผมขอปักอันนี้มา ปักอันนี้ไปปังๆไปเถอะแล้วก็อ่ะ คือ star นี้ปักตรงไหนได้บ้างปักใต้ต้น candy blossom แล้วกันแล้วก็ สายฟ้าเรียกสายฟ้าปักสักประมาณตรงนี้ มีอะไรอีกไหมไม่น่าจะมีแล้วแล้วก็เก็บในส่วนของผลไม้มา คือผมชอบมากเลยอันเนี้ยมันเก็บได้เร็วมากท่านผู้ชมก่อนอื่นเก็บมา องุ่นเนี่ยคือทำให้เก็บง่ายมากท่านผู้ชมผมบอกแค่นั้น คือไอ้สวิงเนี่ย <laughs> ไอ้สวิงเนี่ยมันทำให้เก็บองุ่นง่ายมาก คือกระเป๋าเต็มแล้วไหนลองเอามาให้เจ้านกฮูกสิว่าผมเนี่ยจะได้กี่คะแนน คือวันนี้เนี่ยผมมาทำคะแนนให้กับเจ้านกฮูกเลยนะ เพราะว่าเจ้านกฮูกเนี่ยมันจะไม่อยู่แล้วไง ก่อนอื่นอะ take all take all ได้ทั้งหมด 18 คะแนน ถือว่าไม่แย่ แล้วก็เอาไปขาย คือผมมีไอ้เจ้าสวิงเนี่ยเยอะมาก ตะไคร่สิ เรียกสวิงหรือตะไคร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ คืออะ เดี๋ยวต้นองุ่นอีกต้นหนึ่งเก็บมา คือหมดต้นแล้วผมชอบมากเลยอะ มันเก็บแบบกดทีเดียวหมดต้นอะ คือไม่ต้องแบบว่าเงยหน้าไปเงยหน้ามา เพียงแค่คลิกเดียว คือหมดต้นเลย <laughs> ต้นแอปเปิล คือกระเป๋าเต็มแล้ว อะ ลองเอามาขายดูสักหน่อยสิว่าเราเนี่ยจะได้กี่แต้ม ผมมาเอาแต้มมาให้เจ้านกฮูก คือขอสักประมาณ คือครบเลยได้ไหม ครบเลย100แต้ม 5แต้มปะโถ <laughs> ได้แค่5แต้ม คือแบบว่า ปล่อยไว้ตั้งนาน คือได้5แต้ม ได้เงินมา5ล้านด้วย เอาเป็นว่าเก็บแอปเปิลสักหน่อย เก็บแอปเปิลมา แล้วก็แอปเปิลทองคำ คือตรงนี้เนี่ยเป็น super seed 3ต้นเลยนะท่านผู้ชม ที่ผมปลูกเนี่ยแอปเปิลทองคำเนี่ย คือมันเป็นต้น super seed นะ คือผมได้แอปเปิลแบบ3ต้นเลยอะ มีเม็ด super seed 3อัน ได้แอปเปิล3ต้น คือโคตรเศร้าเลยตอนนั้น เราเนี่ยลองเอาไปให้นกฮูกซีรอบนี้ ผมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณ30แต้มนะ คือแต้มมันน้อยมากเลยอะ ผมปล่อยไว้นานมากเลยนะ เอาไปเลยเจ้านกฮูก ได้กี่แต้ม ก่อนนายจะไป ก่อนจะไปนี่ก็ขอสักหน่อย ไม่ใช่อะไรนะ 500 ล้าน คือแค่เศษเงินในตอนนี้ <laughs> แค่เศษเงินในตอนนี้ และในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องเก็บต้น Candy Blossom แล้ว คือ Candy Blossom ขอสักนิดนึง อันนี้1ต้น อันนี้อีก1ต้น อันนี้อีก1ต้นไหม เอากระเป๋าเต็มแล้ว คือเต็มไวมาก ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้สักประมาณ 60 แต้ม ต้องมาแล้วแหละ คือนกฮูก ก่อนไหนจะไปก็ 60 แต้มทุ่มมาเลย 60 <laughs> 6 จริงๆ ขอบคุณมาก อย่างน้อยก็ให้เลข6อะนะ แต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะยังมีต้น Candy Blossom เนี่ยเหลืออยู่ คือผมปลูกไว้ประมาณ7ต้นหรือ8ต้นเนี่ยผมจำไม่ได้ตรงนี้มันกองรวมกันเยอะมากท่านผู้ชม คือมันอยู่ที่เดียวกันทั้งนั้นเลยไง เดี๋ยวเก็บมาก่อน คือเก็บได้ไหม คือกระเป๋าเต็มแล้ว เต็มไวมาก คือมา รอบนี้ผมขอสัก60แต้มของจริง คือเมื่อกี้เนี่ยก็ได้ ได้เลข6เหมือนกัน แต่รอบนี้ไม่เอาแบบเมื่อกี้ ขอที่มันดีกว่านี้ 15 แต้ม ยังถือว่า ยังให้อภัยได้ ยังให้อภัยได้ รอบนี้ได้เงินกี่บาท sell ติดก่อนเลย sell ไอ้เจ้า <chuckles> sell ไอ้ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็รอบนี้ได้ทั้งหมดกี่บาท 700 ล้าน เกือบพันล้านอยู่นะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยใช้สปริงเกอร์ให้กับเจ้าต้น Candy Blossom สักหน่อย คือGodly Sprinkler ใส่ไป แล้วก็ Advanced Sprinkler แล้วก็ Basic Sprinkler คือถ้าเกิดว่าผมใส่ Basic Sprinkler รัวๆเดี๋ยวมันจะลูกใหญ่ป่าวะ เดี๋ยวผมลองดิ คือแบบรอบๆเลย เพราะว่าผมมี Basic Sprinkler เนี่ยเยอะมาก คือไม่รู้นะว่ามันจะ <laughs> ออกมาลูกใหญ่ไหม แต่คือในตอนนี้ผมใส่แบบ ตรงนี้คือ Basic Sprinkler ประมาณ 10 อันได้ ใส่เข้าไป คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเยอะแล้วนะ คิดเล่นไหนดู Godly Sprinkler Advanced Sprinkler อะใส่เพิ่มไปสักหน่อย คือมันจะแหลกไหมวะ ไม่รู้ว่าจะแหลกไหม แต่ตอนนี้ Advanced Sprinkler ผมเหลือ 24 ลองดูซิว่ามันจะออกมาลูกใหญ่หรือเปล่าท่านผู้ชม และในตอนนี้เนี่ยสปริงเกอร์ของผมเนี่ยมันก็หมดแล้ว แต่สิ่งที่เราได้เนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> คุ้มค่ามากท่านผู้ชม คือสีทองอันใหญ่ยักษ์ คืออันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดผมปล่อยสถานะให้มันติดเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณหลายหมื่นล้าน คือถ้าเกิดเทียบกับอีกอันนึงของผม คืออีกอันนึงเนี่ยผมจะมีอยู่ ซึ่งเป็นเจ้าอันนี้นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าติดช้องติดโกแล้วก็น่าจะติดอื่นๆอีกมากมาย คือผมบอกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในตัวของผมแล้ว ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ 80,000 ล้านท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเช็คให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดู <laughs> คือราคา 85,000 ล้าน คือเจ้าตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดผมปล่อยเจ้าไอ้ที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยให้มันติดสถานะเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสได้แสนล้าน คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยังโตไม่เต็มที่ด้วยนะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะมีโอกาสได้แสนล้าน ในการใช้ Basic Sprinkler ทั้งหมดเมื่อกี้ไม่รู้กี่อัน แต่คิดว่าน่าจะเกิน 10 <laughs> แล้วก็ใช้ในส่วนของ Advanced Sprinkler ไปประมาณ 5-10 อันท่านผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของ Godly Sprinkler 1 อันเมื่อกี้นี้ คือได้อันนี้มา ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มท่านผู้ชม คุ้มมาก คือเอาจริงๆแค่ตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มแล้ว เป็นสีทองแบบนี้ คือคุ้มแน่นอนท่านผู้ชม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ